สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแวนดี้จะมารีวิวนะคะเสี่ยวมี่เป็นเครื่องอโรมานะคะใส่น้ำมันหอมระเหยนะคะพ่นไอน้ำแล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยกระทัดรัดเลยนะคะนี่ ชเวงนี่นะคะอันนี้นะคะก็คือเครื่องอโรมานะคะที่ใส่น้ำหอมระเหยนะคะอ่ะฮะแล้วก็ส่วนกล่องเล็กๆอันนี้เนี่ยเวนดี้ตั้งใจจะซื้อมานะคะใช้งานคู่กับเครื่องอโรมาอันนี้นะคะก็คือน้ำมันหอมระเหยนะคะเป็นเซตนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามา แกะกล่องนะคะเช็คของข้างในนี้ก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาแกะกล่องเล็กนะคะเซตน้ำหอมระเหย โอเคค่ะ ดีไซน์ของเขาใช่ไหมคะสวยหรูเลยนะคะเล็กกระทัดรัดนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่น้ำได้120มิลลิลิตรนะคะ เล็กๆนะคะแล้วก็ส่วนด้านในนะคะวิธีการใส่น้ำเนี่ย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฝาแบบ เปิดได้เลยนะคะแล้วก็ ทั่วๆไปเลยนะคะก็คือสามารถใส่น้ำได้จนถึงขีด รอบๆนี้ ปิดฝานะคะ อ่ะ ใช้งานง่ายนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้นะคะ 6-10 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะก็เป็นที่ชาร์จนะคะ Type C นะคะแล้วก็ด้านล่างนี้นะคะเป็นยางแบบกันลื่นนะคะไม่ให้หกไม่ให้แบบพลิกคว่ำ นะคะ โอเคเลยนะคะภายนอกเนี่ยเวนดี้ว่าโอเคเลยนะคะทีนี้ เวนดี้จะมา แกะอีกกล่องหนึ่งนะคะก็คือเซตกลิ่นน้ำหอมระเหยนะคะอ่ะ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ กลิ่นหอมแบบระเหยมาแล้วอ่ะ โอเคค่ะ แกะเลยเนาะ จริงๆเนี่ยเขามีชื่อของเขาด้วยนะคะ เขาเรียกว่า Aroma Set นะคะ น้ำมันกลิ่นหอมระเหย นี่คือชื่อเต็มๆของเขานะ <laughs> อ่ะ ดูของข้างในกันค่ะ น้ำมันกลิ่นหอมระเหยอันนี้นะคะ สามารถใช้งานคู่กับตัวเสี่ยวมี่ได้เลยนะคะ เพียงหยดแค่ 2-3 หยดนะคะ แล้วก็สรรพคุณของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือว่าเขาช่วยเรื่องระบบหายใจนะคะ ลดเรื่องไข้หวัดภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ลดเรื่องการหายใจติดขัด ฆ่าเชื้อโรคทางเดินหายใจได้ด้วยนะคะ แล้วก็แก้อาการแบบปวดหัวปวดศีรษะไมเกรนอะไรแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ อันนี้นะคะก็คือรีวิวนะคะเครื่องพ่นไอน้ำกับน้ำมันกลิ่นหอมระเหย Industry นะคะ แต่ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบอย่าลืมมาติดตามกันท้ายคลิปนะคะ เวนดี้จะขอใช้งานไปก่อนสัก 3-4 วันละกันนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าหลังจากที่ใช้งานไปแล้วเนี่ย 3-4 วันเนี่ย ความรู้สึกนะคะ ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน หรือว่าแย่ลง <laughs> อ่ะ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ท้ายคลิปนะ อันนี้นะคะก็คือรีวิวหลังการใช้งานนะคะ เครื่องพ่นความชื้นอโรมานะคะของ Xiaomi อันนี้เนี่ยแวนดี้ใช้มาแล้ว 2 อาทิตย์นะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าเขาให้ความสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ หายใจแบบสะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายขึ้น แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ ไอ้น้ำที่เขาระเหยออกมาเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เหมือนเป็นแบบควันเลยนะคะ แล้วก็ เนื้อเนี่ยนุ่มมากๆนะคะ แล้วก็บางเบามากๆ คือแบบเราสามารถสัมผัสได้เลยนะคะ ว่าแบบละอองที่พ่นออกมาเนี่ยบางเบาจริงๆเลยนะคะ คือถ้าเกิดดูจากในกล้องเนี่ยเหมือนเป็นควันเลยใช่ไหม นุ่มมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เจอนะคะ หลังจากใช้งานไปแล้ว 2 อาทิตย์ใช้ดี แล้วก็ต้นคลิปนะคะเวนดี้บอกว่าเวนดี้จะใช้คู่กับตัวน้ำหอมใช่ไหมคะเวนดี้รู้สึกว่าหลังจากที่เอาน้ำหอมใส่เข้าไปเนี่ย การใช้งานคู่กับน้ำหอมเนี่ยใช้ดีเลยเข้ากันได้ดีนะ กลิ่นหอมออกมาได้ สม่ำเสมอนะคะ เวนดี้ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าเครื่องทำความชื้นอโรมานี้นะคะ ใช้งานดีนะคะ แล้วก็เหมาะกับพื้นที่ที่แบบขนาดเล็กอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเวนดี้ใช้งานหลักๆก็คือวางอยู่บนโต๊ะนะคะ แล้วก็เวนดี้ก็จะนั่งทำงานไปนะคะ ไอ้น้ำก็จะใกล้ๆเราเลยนะคะ ก็จะรู้สึกสัมผัสได้แบบสดชื่นขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าห้องที่มีขนาดใหญ่นะคะเวนดี้ก็อยากจะแนะนำเครื่องที่แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อาจจะเป็นรุ่นอื่นที่แบบใหญ่กว่านี้ นะคะ แล้วก็ข้อดีของเครื่องพ่นความชื้นอันนี้นะคะ ที่เวนดี้ อยากจะบอกเล่านะคะ ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เวนดี้นอนใช่ไหมคะ ก็อาจจะแบบหายใจไม่ค่อยออกเวนดี้ก็จะเติมน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำหอมเข้าไปสัก 2-3 หยดนะคะแล้วก็วางไว้บนหัวเตียงนะคะ ก็จะทำให้เราแบบสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หายใจสะดวกยิ่งขึ้นเลย อันนี้คือเจอกับตัวเองนะคะ ใช้งานกับตัวเองเลยนะคะ ก็อยากจะบอกเล่านะคะ เผื่อว่าคนดูนะคะ มีอาการเดียวกับเวนดี้นะคะ หายใจไม่ค่อยสะดวก หายใจติดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองซื้อแบบนี้มาใช้งานดูนะ ดีขึ้นนะคะ หลับสบายขึ้น หลับสนิทขึ้น <laughs> ค่ะ โอเคเนาะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ รีวิวหลังการใช้งานนะคะ เครื่องพ่นความชื้นของ Xiaomi ก็ดีนะคะ แนะนำ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปรีวิวนะคะ ส่วนวันนี้ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย คือหลังจากที่เวนดี้ใช้งานมาประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะต้องมาอัปเดตเป็นเพราะว่าสิ่งที่เจอเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะคะ ก็คือ ตัวนี้นะคะ หลังจากที่เวนดี้ใช้มาประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะคะ สิ่งที่เจอก็คือนี่ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะคะ นะคะ ไอ้น้ำปกตินะคะ แตกต่างก็คือ มอเตอร์ดังขึ้น ก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อไปใช้แล้วก็มีปัญหาเรื่องมอเตอร์ดังนะคะ ก็น่าจะอาการเดียวกับแวนดี้นะคะ แล้วก็งั้นเดี๋ยวแวนดี้จะโชว์อีกตัวหนึ่งให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าแวนดี้เคยใช้ตัวนี้เหมือนกันแล้วก็ใช้งานดีด้วยนะคะ เครื่องพ่นไอน้ำนะคะ ตัวนี้เนี่ย หน้าตาของเขาเนี่ยคล้ายๆแบรนด์โมจินะคะของญี่ปุ่น แต่อันนี้เนี่ยไม่ใช่ น่าจะเป็นของก๊อปนะคะที่ซื้อจาก Lazada นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือใช้งานดีนะคะ ก็ เอามาเปรียบเทียบกันเลยละกันนะคะ ราคาก็ รู้สึกตัวนี้จะ200กว่าบาทนะคะ ตัวนี้400กว่า นะคะ โอเค ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อเครื่องพ่นไอน้ำนะคะ <laughs> ใช้งานดีนะคะตัวนี้ แล้วก็ไอน้ำที่เขาพ่นออกมาเนี่ยแบบ แรงมากเลยนะคะ ดีเลย อ่ะไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวแวนดี้จะเปิดไฟให้ดูแล้วกันนะคะ โชว์ไฟเขาหน่อย ตัวนี้สามารถตั้งไฟนะคะ สีได้ หลากหลายเลยนะคะ วู้ แรงไหม ใช้ได้เลยนะคะ พุ่งไปเลยนะคะ แบบฟู่แบบนี้เลยนะคะ <laughs> พุ่งไปเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไอ้น้ำเนี่ยไม่สามารถปรับระดับได้นะคะ ก็คือ พุ่งแบบนี้ระดับเดียวนะคะ แล้วก็แต่สามารถตั้งเวลาได้ก็คือ 10 วินะคะ ก็ดับ แล้วก็ 2 ชั่วโมง นะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือ 4 ชั่วโมง ก็คือตั้งเวลาได้ตัวนี้ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเวนดี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมรีวิวนะคะ แล้วก็รีวิวหลังการใช้งานนะคะอ่ะแล้วก็ไว้เราค่อยเจอกันอีกทีคลิปถัดไปนะคะ ตอนนี้ห้องของเวนดี้นะคะ มีแต่ควันนะคะ <laughs> จะต้องปิดก่อนละ บ๊ายบาย